ครับวันนี้จะเดินทางไปที่ไหนครับ
ครับวันนี้นะครับกลุ่มทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากนะครับกับกลุ่ม V-Strom Rider Club นะฮะที่เราเดินทางกันมากว่า 70 กว่าชีวิตนะครับวันนี้เราจะเดินทางมุ่งหน้านะครับผ่านอำเภอแม่ระมาดนะครับอำเภอท่าสองยางนะครับอำเภอแม่สะเรียงเพื่อไปจุดหมายปลายทางอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ นะฮะ
บริเวณนี้ที่ไหนครับเนี่ย
ครับตรงนี้ที่เห็นด้านหลังนะครับจะเป็นสะพานบายพาสนะครับถ้านักท่องเที่ยวมานะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปนะครับเราก็จะไปเจอ สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2นะครับแต่ถ้าสมมุติเลี้ยวด้านขวาไปด้านนี้นะครับก็จะไปที่จังหวัดตากนะครับแต่ถ้าเรานักท่องเที่ยวจะมุ่งตรงไปนะครับนั่นก็คือเส้นทางที่จะไปที่อำเภอแม่ระมาดผ่านท่าสองยางเพื่อมุ่งสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ระยะทางกี่กิโล
ประมาณ400กว่ากิโลครับ นะฮะการเดินทางก็จะมีโค้งหลากหลายมากมายนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางที่ใฝ่ฝันของนักขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือแม้กระทั่งออฟโรดก็ตามแต่นะครับเพราะว่าตลอดสองฟากทางเนี่ยจะเป็นเต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยสดงดงามนะครับแล้วก็มีเส้นทางของแม่น้ำเมยเนี่ยลอดตะเข็บชายแดนไปเป็นระยะระยะครับ